<sighs> วันนี้ อยู่บ้าน อยู่บ้าน นะครับ จะเอามาให้ดูครับ อันนี้เป็น นะครับ การทำเรซินแบบ บ้องผิดครับ นะฮะ โฟกัสดีครับท่านผู้ชมครับโฟกัสมา โฟกัสที่หน้าผมเพื่ออะไรนะฮะ อันนี้เป็นคันตกกุ้งนะครับ ที่ผมทำการบิ้วใหม่นะครับ อันนี้เป็นด้ามมัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าอยากให้ด้ามมันหนักขึ้นนะครับ เลยใช้ อีพ็อกซี่เรซินนะครับ ในการจัดการมันนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ผมจะบอกว่าบางคนบอกว่าต้องใช้เครื่องปั่น ต้องใช้นั่นใช้นี่ใช้ใช้นู่นใช้นี่ใช้อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเลยครับ เราใช้แค่ อีพ็อกซี่นะครับ ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ผสมน้ำยา เอ บี นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการกลิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะผสมให้ดูนะ อันนี้ผสมน้ำยานะครับ A สองส่วน B หนึ่งส่วนนะครับ นะครับ นี่นะครับ A สองส่วน B หนึ่งส่วนนะครับ ถ้าท่านเห็นอะไรที่มันวุ่นวายวุ่นวายนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้จัดโต๊ะเอาไว้นะครับ นะครับ มาใกล้กว่านี้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับสำหรับอะไรที่มัน ยุ่งๆนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะทำงานส่วนตัวนะครับ ใครห้ามยุ่งนะครับ นะครับ มันก็จะหกเหี้ยเรี่ยราดก็ช่างแม่งมันนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ อันนี้เป็นงานง่ายๆนะครับ งาน handmade ง่ายๆนะครับ นะครับ จุ่มไปในกระบอกเลยครับ แล้วผสมสีนิดหน่อยนะครับ สีก็มีขายนะครับ ต้องสืบนะครับ มีขายหมดทุกอย่างนะครับ นะฮะ แล้วก็คนไว้เข้ากันนานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะครับ ระยะเซตตัวนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ระยะแข็งตัวประมาณ เท่าไหร่ หกชั่วโมงประมาณนั้นนะ มีอีกแบบนึงครับ ก็คือเป็น เป็นเรซินนะครับ เป็นเรซิน เรซินก็ดีนะครับ เซตตัวไวนะครับ นี่นะครับ ผมก็ทำการกลิ้งแม่งเลยครับ เนี่ยครับ ผมทำการกลิ้งแม่งเลยครับ ไม่สนใจนะครับ ไม่ต้องมาสนใจว่ามันจะหกเหี้ยเรี่ยราด ยังไงก็ตามแล้ว เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็กลับคืนสู่สภาพเดิมครับ นะครับ แล้วก็ขัดนิดหน่อยนะครับ ตอนสุดท้ายนะครับ ขัดนิดหน่อย ขัดพอแบบ กระซุ่มกระซวยนะครับ กระซุ่มกระซวยนะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็เทไปเลยนะครับ เทไปเลยนะ โดนอะไรก็ไม่รู้ร่วงไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราไม่แคร์นะครับ อืม มันจะหกเหี้ยได้ราดช่างแม่งครับ อืม นะครับ อันนี้เป็นด้ามจับที่ ค่อยๆทำเองนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่า บิ้วอะไรเยอะแยะสมเกาะแกะนะครับ เราก็ปาดเอาที่ร่วงๆนะครับ ขึ้นมานะครับ ทานิดนึงนะครับ ทาในส่วนที่มันไม่ค่อยจะติดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมแนะนำว่าใช้วิธีกลิ้งที่แมนนวลที่สุดในจักรวาลใบนี้นะครับ ก็ด้วยการกลิ้งด้วยมือนะครับ นะครับ กลิ้งด้วยมือแม่งเลยนะครับ นะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องครับ เครื่องก็ได้นะครับ ถ้าท่านมีเครื่องหมุนลานในพัดลมอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีครับ นะครับ ผมก็ใช้วิธีการแบบบัดซบของผมนะครับ ในการกลิ้งเข้าไปนะครับ แล้วท่านดูว่ามันกองไหนท่านก็กลิ้งไปตรงนั้นนะครับ นะครับ อยากให้ตรงไหนหนาก็ใส่เพิ่มเข้าไปตรงนั้นนะครับ สักพักมันจะเซตตัวนะครับ เซตตัว อืม อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างผมเลยนะครับ นะฮะ ง่ายๆครับ ทำเองง่ายๆครับ ดี ไอ วาย นะครับ อันนี้เป็นงานซ่อมไกด์นะครับ ผมไม่ซ่อมไกด์นะครับ ผมซ่อมคันเบ็ดแม่งทั้งคันเลยครับ ที่เขาว่าเรียกว่า build คัน and พันลายอะไรเนี่ยครับ นะฮะ ผมก็ทำการจัดการตัวเองด้วยวิธีนี้นะครับ นะฮะ นี่นะ ถ้าสังเกตว่ามันจะย้อยนะครับ เวลามันย้อยผมก็หมุนนั่นนะครับ นะฮะ หมุนนะฮะ หมุน หมุนในส่วนที่มันแบบ มันจะยืดไปทางไหนก็หมุนไปทางนั้นนะครับ อืม นะครับ จะหกหล่นยังไงก็ช่างมันครับ เดี๋ยวเราขัดครับ นะครับ ถ้าท่านขี้เกียจขัดนะฮะ ผมแนะนำว่าให้ท่านใช้วิธีการพ่นเคลือบเงาก็ได้นะครับ แต่ว่าเคลือบเงาเนี่ย มันจะออก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มันจะทำให้สีของเรซินหรืออีพ็อกซี่เนี่ย มันเปลี่ยนไปเป็นสีเหลืองนะครับ มันจะเป็นเหลืองแทนนะครับ อันนี้ผมขัดไม่ ไม่ ไม่ ไม่เนียบเท่าไหร่นะครับ ธรรมดานะครับ ธรรมดา ธรรมดา ถ้าเนียบนี่คือแบบว่าต้องแบบใช้เวลาขัดนานมากนะครับ ขัดไปเคลือบไป ขัดไปเคลือบไปนู่นครับ ปีหนึ่งกว่าจะได้ตกครับ อันนี้เป็นวิชามารอันเร่งรีบนะฮะ นะ วิชาเร่งรีบ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ นะครับ มีปัญหานี่ก็สอบถามกันได้เลยนะครับ อันไหนที่สงสัยอยู่หรือว่าแบบ เฮ้ย บังทำไงดีอะไรเงี้ยครับ ผมเป็นบังนะครับ นะครับ ผมเป็นบังนะครับ นะครับ ท่านจะทำยังไงดี อันนี้มันทำไม่ได้นะ มันทำไม่ได้ผสมแล้วมันไม่เซ็ตตัวหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ มือใหม่ มือเก่า มือเก๋า มือไหนก็แล้วแต่ครับ เราจะคล้ายๆกับการกลิ้งแก้วนะครับ นะ การหมุนแก้วนะครับ ค่อยๆหมุนไปนะครับ นะครับ แต่เวลาหมุนไปสักแป๊บหนึ่งท่านจะรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ไหลแล้วนะครับ นะครับ แล้วแต่ว่าจะหมุนเร็วหรือหมุนช้านะครับ ถ้าหมุนช้ามันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร มันก็จะนี่ นี่หน่อย นะ ท่านหาจุดโฟกัสดีๆ นะฮะ คิดว่าคุยกับผมนะครับ ไม่ใช่นะครับ นะ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปตกให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นะ ผมอยากให้ตรงนี้ครับ มันเป็นตุ่มๆนะครับ ตรงนี้มันเป็นตุ่มๆนะ ถังขยะออกไปก่อนครับ